องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะนะครับ หลังจากที่เราก็บ่ได้ตามครับในงวดที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวมึงในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะว่าปู่จำลองนะครับ เพิ่นจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดกันแน่นะครับนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับเนาะกับปู่จำลองกันนะครับผม ไปครับผมพา เอฟ ซี ท่านครับไปขอแนวทางกับปู่คือมีรถซาเล้งเนาะบัดนี้เนาะ
ได้น้องโยมเอ้ยมันชิบวยแล้วว่ะ
ครับนมัสการครับปู่
เอ้ยจะเรียกว่าโยม
คือมีรถซาเล้งเนาะนี่เนาะซาเล้งออกไปบิณฑบาตบ่
ออกบิณฑบาตละว่ามันรถไฟเรารถคนละเจ้า
อืมรถพาปู่ไปบิณฑบาตเตี่ย
เนี่ย แล้วจากฝนตก
โอ้ยามฝนตก
ก็พระองค์เดียวกันนี่แหละใกล้ๆ
อืมนี่โยมคนขับพาไปบิณฑบาตบ่ครับ
ก็พระองค์เดียวช่วยช่วยบางจุดก่อนมีคนถือน้องอยู่บ่
อันงวดก่อนผมบ่ได้มาหาปู่เด้
นั้นที่เก้าสองศูนย์นะ
ครับบ่ได้มาครับบ่ได้มาหาปู่
เมื่อนั้นก็มาก็ถือว่า
กราบนมัสการครับปู่
อืมจะเลยพรโยม
กราบนมัสการครับบ่ได้มาหาปู่งวดที่ผ่านมาเนาะ
ว่าเป็นอย่าง
ครับงวดงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาครับยากบ่ได้มาหาปู่แล้วก็ในงวดนี้ก็ได้มาหาปู่มาเอาแนวทางน้ำปู่แล้วนะครับ
จ้ะ
ในงวดที่ผ่านมาปู่ปู่ให้เป็นตัวใดเนาะครับ
ให้เก้าสองศูนย์ใกล้สามเจ็ด
งวดที่เราให้เก้าสองศูนย์กับสามเจ็ดเข่าเก้าศูนย์นี่เนาะ
มันก็คนซื้อเป็นก็ถึง
ครับก็เข่าเก้าศูนย์เนาะ
จ้ะ
เข่าเก้าศูนย์ก็ถือว่าเข่าเก้าศูนย์อยู่นะครับ
เข้าอยู่
ครับสำหรับหนึ่งงวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามปู่นะครับ
จ้ะ
นะครับในงวดวันที่หนึ่งนี่ก็เลยนะครับ มีโอกาสได้เดินทางมาอีกนะครับ ผมเพราะว่าช่วงหันครับ ผมยากครับปู่
มันธรรมดาแล้วไปก็ต้อง
ครับ ทางราชการเพิ่นบ่ให้ออกพื้นที่นะครับ
โอ้ยก็เฮ็ดแต่เมื่อเจ้าไปทุกที่บ่ได้เฮ็ดว่าไปทางทางอุดรทางนี้แล้ว
ออกหลายๆก็กับออกแต่ ออกแต่ออกแต่รอบๆบ้านอยู่รอบๆบ้านครับบ่
อืมดีแล้ว
ข้ามจังหวัดหลายแม่ปู่
มันก็อันตรายอย่างว่าเนาะ
ครับก็
โรคโควิดมันอี
ได้แต่คลิปน้ำทีมงานนะครับ มาลงให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมกัน
อืม
ครับวันนี้ก็
ก็อยากได้แต่ปูนทำถนนหนทางนั่นแหละโยมเอ้ยอันนี้ก็สำเร็จไปแล้วช่วงหนึ่งยังแต่ระบายสีก็ไอ้นี่สนะ
ทางนี่ ซาซาแน่ ครับ ครับ ครับผม
ที่ได้ทำถนนเข้ามาถึงศาลา
อืม
นี่พวกแอดมินนี่แหละช่วยคนละไม้ละมือไปคนละนิดละหน่อยไป
ครับเนาะจังไหนเนาะปู่เนาะหาอยู่ดีมีแฮงเนาะปู่เนาะ
จะ จะมัน
หาอยู่ดีมีแฮงก็
เป็นไปได้ก็ดี
นะครับเป็นไปได้ก็
จะมันก็มันอยู่กับดวงกับวาสนาอย่างว่าเนาะ
ครับ แมนครับปู่
แต่พวกนั้นก็อยากสั่งอยากทำนั่นก็ก็บ่เห็นที่อยากที่ไอ้นี่เขาก็ซอยกัน
ครับ ครับผม ก็
บูรณะที่สังขรณ์ไว้แล้ว
ครับ บ่จำเป็นเพิ่นบ่ว่าแต่ไอ้มีโชคมีดวงหรอกปู่เพิ่นอยากทำบุญเพิ่นก็
ก็เห็นไอ้ที่วัดนั่นไอ้ที่ สังอุดรไอ้ที่ว่า
บ่เป็นหยังหรอกปู่เนาะในงวดที่ที่ผ่านมาบ่ได้มาบ่เป็นหยังเอางวดนี้
อืมบ่เป็นหยังปล่อยมันบ่เป็นหยังเราก็ปล่อยทั้งปีคือเก่า
นะครับเอางวดนี้ งวดนี้ก็เอาตรงๆเลยนะครับ แนวทางของปู่จำลองนะครับอยู่บ้าน เตยกระโตนเนาะ
เตยกระตูนหมู่ อำเภอประทายนี่แหละใกล้ๆกัน
ครับ บ้านเตยกระโตนอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
บ่มาเจ้ามามาทางนี้มาทางปั๊ม
ผมก็ลุยขี่ตัวไม่เหรอปู่
บ่นี่เจ้าออกไปนี่เด้อบ้านนี้เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวก็ขึ้นไปถนน
อืม
ติดกระปั๊มเลยขึ้นง่าย
ครับผมก็ลุยกันเนี่ย
มันบ่ไปไกลปานนั้น
ก็ลุยทางไอ้ลูกลังขี่ตัวไม่เหรอว่างั้นนะ
เออเจ้าขึ้นถนนนี่แหละมันมีคอนกรีตไปก็เลี้ยวเสาไฟฟ้านั่นแหละเห็นถนน
อ๋อเข้าหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านเนาะ
บ่ต้องเขามันเลี้ยวเข้าถนนเลย
ครับ
ติดกระปั๊มก็ ไอ้มาทางนี้ก็ไปยากแต่สามล้อเขาหนึ่งไปเถอะ
ไม่มากันเลยขี่ตมขี่ดินแห่แดงครึ่งเลยปู่
ใช่ใช่ อืมมันก็ธรรมดาฝนตกเนาะ
คน รอรถแดงครึ่งหมดเลย
อืม
นี่นะครับเป็นไงครับเน็ตมือนี่ปูได้เห็นอะไรไปเนาะ
เสร็จแล้วแต่
อ๋อเดี๋ยวผมให้ปูเขียนให้เด้อบัดทีนี้ เอาลายมือปูนี่คือเก่าแล้ว มันต้องคที่แม่นมันต้องคที่ขัง
ว่าเห็นจังไดเมื่อขังไว้คือเก่าคอยเอาแต่มือตะบิด
อืมขังคือเก่าบ่ครับ เอาเมื่อใดก็ขังเก่านะปูเนาะ
มันคอยก็บ่ลำไรแล้วก็
ครับ นะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมจดเตรียมแคปกันเลย
ใช่
นะครับเดี๋ยวปูเราที่ ให้แนวทางแล้วนะครับในงวดวันที่ เดี๋ยว
ตุลา
หนึ่งตุลาเนาะหนึ่งตุลา เดี๋ยวผม ขอเขียนอันนี้ให้เพื่อนก่อน หนึ่ง ตค หกสี่ ปู่จำลอง นี่
เอ้ยกระโตนกันแล้ว
ครับปู่จำลอง
เจ้าจะเอาดิ
ครับอ้าวปู่ครับ
เออบ้านนี้จะไปพุทธป้ายโฆษณาคอยมาเนี่ย
เอานะครับผมเอาละมือปูนี่แหละจะคอยที่ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอานะครับปู่จำลองเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดเตรียมแคปนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับกับแนวทางปู่จำลองนะครับ เด่นมากนะครับถูกแน่นอนนะครับ เด่นมากถูกแน่นอน
ของคอยคอยคอยเทียบจังสีของคอยยังไง
นี่
คอยเทียบประจำของคอยนะ
เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่ครับปู
จ้ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเอาพี่น้องเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็ สามแปดก็คือเป็น
ล่าง
ล่างเนาะ อย่าลืมโอ้อย่าลืม อย่าลืมอย่างปู
อย่าลืมนะ
อย่าลืมนะอืมผมมีคำว่าอย่าลืมนะผม อ่ะนะครับขออนุญาตนะครับกลับมาก่อน นี่เอา
นี่เดี๋ยวคอยจะเล่นในหมู่หนึ่งอีก
ตัวไหนครับปูเอาปู
ไม่คือว่าหมู่หลายๆตัวนั่นให้หมดเจ้าไปคิดเอาเองอีกนะ
ครับ เอานี่ครับผม อันนี้ปูเขียนไว้อยู่ข้างฝา เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับให้พี่น้องนะครับไปจับเอาเด้อครับเด้อนะครับไปจับไปวนเอาในนี่นะครับ อาจจะเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ จังสี่ก็ได้เด้อนะครับผมครับในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับแนวทางของปู่จำลองเมื่อกี้ผมล้มไอ้เบิ้งปูเขียน อันนี้บอกครับ
อันนี้ให้หมดเจ้าคนมักเล่นหลาย
คนมักเล่นหลายตัวบ่ อันนี้อันนี้ห้าหกมือเข้าไปดิปู
มือพาไป
ห้าหกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่น้องคนได้เบิ้งเปรียบเทียบกันก่อน นี่ อันนี้
มือพาไป
นะครับอันนี้ ปูว่าไผ่มักหลายตัวก็เอาชุดนี้ไปเรียนมันมาครับ
มันบ่มีในพวกไงมันไม่ออกก็เรียกนะ
มันบ่มีในวงนี่บ่ออกแค่เนาะ
บ่
ต้องออกจากในวงนี่บ่
แม่นหมดเด้อว่าได้จับไปถึงดอก
อืม
มันก็มีครบหมดของมันเนาะมันจะไปใส่ไอ้ตัวนี้ตัวสุดท้ายมือพาไป
ครับ อันนี้มือพาไป
มือพาไป้
โอ มือพาไปเด้อนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้คือจืบจืบ มือ พา ไปนี่ เอานะครับอันนี้คือมือพาไปนะครับ ห้าหกมือพาไป ถ้าอยากเด่นหลายตัวก็เอาในชุดนี้
ว่า แล้วแต่เขาจะเรียกเอาจังไดก็สั่งเขา
ครับผมเอาปู จังหวัดที่ปู งวดที่ผ่านมาปูให้เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์กับสามเจ็ด
เก้าสองศูนย์กับสามเจ็ดน้องงวดที่ผ่านมา
อันนี้ก็ให้ไอ้สามแปด
แล้วก็ งวดนี้ให้หนึ่งไอ้เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่ครับ
ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดกับพี่น้องให้พี่น้องไปจับเอาเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องนี่วันนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะครับเนาะ
ศูนย์หนึ่งก็เป็นไอ้สิบเมื่อดอนอีกก็ได้เจ็ดหนึ่งไอ้เจ็ดศูนย์จังสิก็ได้แม่นบ่
อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์
ก็ที่ในหมู่นี่เจ้าก็ขึ้นเอาตอนนึงที่ถ้าสมมติว่ามันมีสามแล้วก็สี่มันก็จะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สุดสุดแค่สี่แม่นบ่ มันน้ำสองนะ
ครับ
สามหาสี่
ครับ
สอง
ครับ
ก็ศูนย์แค่นั้นก็จบแค่ ว่าแต่คนเขาเล่นนะ
ถ้าถ้าขึ้นก็จะเป็นสี่แปดแบบนี้ป่ะครับ
เออที่นี่ได้ยังเอาศูนย์มามันหมดหมดสิทธิ์เลยไหมล่ะที่นี่ก็ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่มันก็สุดแค่นั้นก็สุดแค่สี่ เนี่ยถ้าสี่นี่มันก็จะอยู่สามมุนีเห็นมั้ย
ครับสรุปแล้วก็คือของปูมีอยู่แค่นี้นะครับเนาะปูเนาะก็คือมี
ปล่อยบ่ปล่อยหลายแค่นี้แค่นี้
ปล่อยแค่นี้ปล่อยปล่อยเจ็ดศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
กับสามแปด
สามแปด
แล้วก็ตัวนี้คือมือภาพไป
มือพาไป
ห้าหก
จ้ะ
ครับห้าหกถ้าถ้าตัวนี้ถ้าจะเป็น
ที่นี่ถ้าเจ้าที่ตัดออกจากสี่ก็ได้สมมติว่าเจ้ามันตัดออกวางไงมันออกยังก็เก้า
เก้า
สามห้าแม่นบ่
แม่นครับเก้าสามห้า
เก้าสามห้าที่นี่มันขึ้นหกแท่นเอามันตัดออกไปก็ศูนย์เอาเอาตัดทิ้งเอา
ครับ เหลือ
เหลือจะตัวถึง
ก็เดี๋ยวครับผม
ถ้าถ้ามันเป็นห้าอีกเขาก็ตัดทิ้งออกไปก็ได้บ้านนี้ก็เหลือคงสองเจ็ดแล้วก็แปดสี่หนึ่ง
อืม อืมก็เอาเอาชุดนี้บอกครับผมปูไปลงทุน
ก็ก็แล้วแต่คือว่าคือมักหลายถ้ามักน้อยก็เอาแค่นี้
อืม
อันนี้ก็ทำไปเขามักหลายทีเดียว
อ๋อถ้าคนมักมักหลายตัว
มักเล่นหลายนะคนเขามีเงิน
อ๋อคนมักหลายตัวมัก
จ้ะ
ลงทุนหลายก็เอาชุดนี้ไปเล่นน้ำ
คือว่าเอาชุดนี้ไปเล่นกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวหกตัวก็เจ็ดตัวตัวนี้
มีอยู่หก อ๋อปูตัดตัวที่มันออกไปแล้ว
ตัดตอนออกไปหมดแล้ว
ตัดตัวออกก็เหลืออยู่ตัวเลขที่ไม่เหลืออยู่มีสอง
มีหก
มีหกมีเจ็ดมีแปดมีสี่มีหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
ก็ก็ให้จับเอาในนี่แม่นบ่ครับ
ก็ไอ้ตัวนี้ก็ผ่านไปให้แล้ว
นี่ปูก็ตัดมาให้แล้วห้าหกแม่นบ่ครับ
มันก็แค่นั้นแหละโยม
นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่จำลองเด้อนะครับพี่น้องขอให้ครับพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับ
คือว่า มันบ่ต้องหลายตัวเห็นบางเจ้านี่ก็บ่ว่าของไปคอยเบิ่งมีแต่สิบกว่าคู่